โอ้วันนี้เงียบบ่แม่นตัวนี้พุ่นน่ะปื้ออึ้งตึงเลยครับ พุ่นไหม ป้าดโถ่ ป้าดโถ่ พุ่นน่ะปื๊ด โอ้บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ป้าด พุ่นน่ะป้าดฟังเสียงครับ พุ่นน่ะปื๊ดโถ่ พุ่นไหม สวัสดีครับผมสวัสดียามแลงนะครับเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วล่ะครับนี่ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหายาม กุ้งหมองเก้านี่แหละครับ ใส่ไปแต่มื้อวานนี่แหละเจ็ดหลัง ยังบ่ได้ถ่ายไว้พี่น้องมึงดอกครับนี่ หลังเลิกงานแล้วก็ออกมายามเบิ่งสิโศกสิหมานบ่ครับ บ่ได้มาใส่โดนแล้ว สิมีตัวบ่ให้แม่นเพิ่นใส่ไปกินเบิดแล้ว บรรยากาศ <coughs> ฟ้าครึ้มฝน มือฮื้อฝนก็ตกแล้วครับท่านฮ้อนมือฮื้อบ่บ่ ฮ้อนหลายเป็นเงาเป็นเงามาแล้ว โอ้หกคักบ่มีผู้ใดมาให้ได้บุญ โอ้ยพุ่นครับดอกไม้หยังบุนี่ สีสมงามขนาดเลย ครึมๆแบบนี้มันก็โอเคอยู่ครับ คันบ่ครึมนี่โอ้ แดดคักแดดแน่ น้ำก็แห้งแน่ โอ้ ไปครับไปเบิ่งหลังแรกนะครับ แหกหมานบ่หลังแรก เป็นไดมีคนมาตวงบ่น้อเนาะ มาห้องดีแต่อีกานี่ก็ได้ ครับรุ่นหลังแรกนำกันครับผม ที่สวกสีมันบ่หลังแรก บ่ได้มาใส่โดนแล้วยังบ่บุกกุ้งก็ได้ สิตึมบ่ครับ โอ้ยขี้ถึงเงียกับมากันท่าที่นอนนะ เงียบแท้ เป็นไดพี่น้อง โอ้วันนี้เงียบบ่แม่นตัวนี้พุ่นน่ะปื้ออึ้งตึงเลยครับ พุ่นไหม ป้าดโถ่ พุ่นน่ะ โอ้โอนต้นโอนต้น อื้อพี่น้องเบิ่งรถพุ่นน่ะป้าดโถ่ พุ่นไหม เขาคักเขาเนี่ยหลังแรกไงโอ้ย นี่ตัวงามครับเนี่ย โอ้เขาแบบนี้แค่แนวครับเนาะ <laughs> วันถ้าเขาเจ้าหากินเบิดแล้วบางวันหยุด วันหยุดฤดูพักร้อน คิดว่ามุนละเด้อเนาะ เขาเจ้าสิพากันกินเหล้าไปเที่ยวแล้วบ่ครับ เข้าทางเลย อ้าครับพี่น้องมึงรถพุ่น กุ้งเน้นๆครับโอ้ยตัวงามเลย ปาดตัวพุ่นน่ะ ปืด คักขนาดเลยพุ่นน่ะปาดตัว โอ้แบบนี้ต้องเอาไปใส่น้ำแล้วครับนี่ แดดมันร้อนเดี๋ยวกุ้งสิตาย เสียวน้ำใส่กับคูจังหน่อยก่อนครับ โอ้ถือแบบนี้นี่คุ้มได้เนี่ย หลังต่อไปครับโอ้ปุ่นแดดกำลังสิโป่งออกมาแล้วแดดกำลังสิออกแล้วแดดนะ เก็บต้องคนพี่น้อง ผมตั้งเทกุ้งเลย ไปครับ หลังต่อไป ในปลานี่เป็นเด ในปลาจอกตื่มบ่ ตื่มก็ลำหันบ่ครับ หึ อุ้ยโอ้ย ไปเขาหลังหันบ่ฮะใส่ไก่กันโพด โอ้ว่าเหาะเดียวพี่น้องมึงดูล่ะ เหาะเดียวครับมึงดู บ่ได้ลุ้นดอกพี่น้องเทเลย เอา โอ้ บ่ตื่มเลย บ่ปื้มเลยหลังนี่ หลังต่อไปดูครับ ข้างๆกันนี่ละ อู้ไปแล้วกบมาอู้ ยูแตกเลย ก็นะครับ ที่โศกสิมานบ่หลังนี่ ก็ส่งเป็นปานๆน้ำ มันสิตื่มอยู่บ่ครับ โอ้ ฟังเสียงด้วยครับเบ้อฟังเสียง เป็นได สวดสาดบ่ครับพูดนะ ป้าดตัว พูดนะปืด พูดไหม พูดนะป้าดตัว คักพะโล้พูง่าย หกหลายครับพี่น้องต้องเหยียบไว้บ่มีบ่มีหม่องเท โอ้เตียนที่เตียนดอกกระพ้องกันนะครับนี่ <laughs> พุ่นครับพุ่นโอ้นี่ก็บ่ธรรมดากันนะครับหลังนี่พุ่นนะโอ้ย ปวดโพ่อีหลีครับนี่ คันมองกุ้งเขาอ่ะ ฮักพอดีมุงก็ได้ รายการสวมอีกแล้ว โอ้ บ่ใส่น้ำบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยเจ้ากุ้งสิตาย อากาศร้อนแย่กันกับมิดกันลั่นซั่นแหล้ว ส่วนที่ เฮ็ดคลิปแล้ว ส่วนสิไปฮ้อนห้อง บ่ได้กินแล้วกุ้งเต้นกุ้งเต้น อึ๊บ โอ้แสดงว่าเขาเจ้าหยุดบ่ได้มาเด้นี่เนาะครับเนาะ พากันกินเหล้าเมาแล้วก็นอน ตื่นขึ้นก็กินอีก <laughs> เมียเราสิมาบ่ได้ตัวเนาะ พุ่นครับพี่น้องพุ่น โอ้ยกุ้งเนียนๆอีกแล้ว จัดไปครับ พุ่นน่ะ โอ้จะตัวงามปาดออกกับพ้องกันพุ่นน่ะ โอ้ เก็บ เบิดบ่น้อเนาะ พุ่งออกไปใส่แน่นอนเนาะ ตัว โอ้ต้องไปหาแนวมาปิดซะแล้วพี่น้องเนาะนี่ ห้ามตั้งกันนะ ดูครับหลังต่อไปโศกสิมานวะ โอ้ลมเริ่มมาแล้วเริ่มเย็นแล้ว เห็ดกระบอกดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดแรงหลาย ส่งเป็นเบาๆปีนมันตะแคงบ่คือจังใด สิมานบ่ครับหลังนี้ สิมานบ่ครับ โอ้ยผลบ่ทันเข้าก็มีครับกุ้ง ปาดตัว กันนะครับสดสาดบ่ พุ่นโอ้ โอ้บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ปาด พุ่นไหมปาดตัว พุ่น นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพุ่นเฮ้ยแต่อ่อนซ่อน ปลาก็มี หมกก็แซ่บแล้วครับเนี่ย อึ๊บ นะครับทอบแล้วโอ้ปุ๋ย ขาดอกกับป้องกัน เอาไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาใส่บูดอกพุ่นไปพุ่นนะปาดฟงออกข้างกับป้องกันพุ่นนะ เอาอย่าเทียนดอกได้พอเอ้ย ปิดก่อนพี่น้องปิดก่อน บ่ได้บ่ได้มันสิหาวมันหาวมันหาว คันบ่ใส่น้ำก็บ่ได้ตาย ส่วนสียามแล้ว โอ้ ใส่กับตำบักหุ่งนี่คักเลยล่ะครับนี่ ตำบักหุ่งรสจัดๆเนาะครับเนาะ เผ็ดๆล้างกุ้งดีๆสาดใส่เลยบัดนี้ โอ้หกคักพี่น้องเอ้ย ก็เจ้าบ่มาใส่ ปึ๊บ ตั้งไว้กลางป่านี่ล่ะ พูนพยายามลงพุ่นครับผม ตรงนั้นหกหลายบ่มีทางลงเลย หลังนี้แต่เก่าบ่เคยพลาดเด้อครับหลังนี้ โศกสิมานบ่ โอ้ส่งคืออยู่หรอครับเห็นกุ้งลอยอยู่ทั้งน้ำอยู่ เห็นแต่มาเฟียอยู่นี่อยู่หรอครับกุ้ง พุ่นนะ พุ่นนะป๊าดครับพี่น้อง มึงโดดครับพี่น้อง พุ่นไหม เปิดเบิ่งดูพี่น้องพุ่นนะป๊าดฟังเสียงครับ พุ่นนะปื๊ดทั่ว พุ่นไหม ไม่ธรรมดาเลยครับพุ่นโอ้อุ่นตวนเลยครับอุ่นตวนเลย ปาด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  หักตัวนอกมุงเนาะ ไปครับพ่อไปเททั้งทึ่ง มึงครับพุ่นโอ้ย ปวดพ่อยเลยครับพุ่น จูโก้มันจะอ่อนซ้อนอย่างเดียวครับเนี่ยพุ่นนะ อืม ครับ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับพุ่นถือหลังมันเขาพุ่นนะ เอ้ยมันจะอ่อนซ้อนให้ ปาดตัวหมานครับหมาน ปาดตัว ปวดพูปวดพูแล้ว ฮึบ พุ่นครับเบิ่งเอา หลายเติบอยู่ครับขาบ่ถือดอกหลายอยู่ จัดไปครับ พูดไหม ปื๊ดพูดนะ ปลาตัวกุ้งเนียนๆเลยหมานครับหมาน กุ้งกำลังใหญ่ ให้มันตัวใหญ่นี่ตืมละ ผู้ว่าเป็นก็เป็นโลพุ่นเนาะครับเนี่ย ทีมงานใส่นอกมาเนาะทั้งนั้นเนาะ คุณครับทีมงานหนึ่งเขาเจ้ามายามกุ้งแล้วคุณ หมานบ่ ใส่สุดลงด้วยเลยคุณ <laughs> สิเลือกงานกันล่ะครับ หมูหมูอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> กันจะไปทางข้างน้องกะ ย่านเมือนล่มแง่ซ้ายอีกแง่อีก <laughs> ว่ามีคนเที่ยวอะไรเขาเจ้าบ่มาใส่ทางนี้ ครับหลังต่อไป นะสปริงเวย์ล่ะสิสูกสิมานบ่ ลองดูครับ หลังต่อไปครับผมสิสูกสิมานบ่ครับเนี่ย ติ่นดงแดงดงแดง เงียบเงียบ มีตัวบ่ครับ โอ้ยพอได้อยู่ครับพอได้อยู่พุ่น เขาเจ้ามาใส่ดูบ่ทางนี้ฮะ โอ้ สูบประมาณเลยหลังนี่ แต่ก็พอได้กิน พอได้เตรียมกัน โอ้พอได้รุ่นดอกพี่น้องไม่เดี๋ยวเทเลยครับ บุ๊บ สองคำสามคำ โอ้ไปแล้วเขียด ไปครับรุ่นหลังสุดท้าย ที่สวกสีมันบ่ทั้งปลานี่ ว่าทางนี้เขาเจ้าลงมาดูอยู่ครับเอาหนาสปริงเวย์นี่ นี่ก็หากินฟังไฟฟังมันนะครับนี่ <laughs> ทั้งทางทั้งปุ่นหางเนี่ยมันก็ใหญ่มาพี่วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ เอาครับ หลังสุดท้ายสิตึมบ่ สิโศกสิมานบ่ สิคุ้มค่าหมุนปลามาบ่ครับ หืม เอา คือมีดแท้ เป็นได้สวดศาสตร์บ่ครับ โอ้ยมาอย่างใดประมาณได้เคยพี่น้องในทางนี้ มึงดูครับพี่น้อง บ่ตึมปานใด <laughs> ซ้ำเพิ่นก้อยขายนี่แหละครับนี่ หัวบ่ถึงสิไปใส่ จุ่มกันอยู่พุ่นก็สิไข่อยู่ครับนี่ ใส่หาครับ <laughs> เกิดทางพี่ถือทางนั้นบ่ถือเนาะ ก็สิฟ้าวอีก ทอบแล้วครับเนี่ยเอาเนาะเดียว อิ่มหนึ่ง จัดไปครับ หลังประมาณโอ้ฟงออกหลายตัวแต่ว่าป้าดตัว ทั้งออกทั้งเขา จัดไปครับ ใส่เนื้อเนาะเนาะหาหกเจ็ดตัว เดี๋ยวเก็บกุ้งมันครับพี่น้องที่เสีย นี่แหละครับผลงาน ในหลายอยู่ครับผม ธรรมดานะครับผมป้าตัว ใส่น้ำไว้ยังสี่ครับมันยังบ่ตาย คันบ่ใส่นี่ปานนี้ขาวแล้วกุ้ง ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแรงอยู่นะครับเนาะบ่ฟ้าวเลยคุ้มค่ามาอยู่เติมเลยครับนี่ สองโลขึ้นพุ่นแล้วครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแห้งลำลำด้วยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ